คนที่เกิดวันอังคารค่ะในช่วง7วันข้างหน้านี้นะคะจะเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะอยู่ไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ7ถ้วยค่ะ ใบที่2ค่ะ อัศวินถือดาบค่ะ ใบที่3ค่ะ7เหรียญค่ะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะในช่วง7วันข้างหน้านี้นะคะคุณอาจจะมีโชคมีลาภเข้ามาในช่วงเวลานี้ได้นะคะบางคนได้ของถูกใจเข้ามาไว้ในครอบครองอาจจะเป็นเงินเป็นทรัพย์สินนะคะ ในช่วงเวลานี้ค่ะ การงานของคุณนะคะ อาจจะต้องไปร่วมงานกับคนที่ไม่ถูกชะตากันนะคะหรือว่าเป็นอริศัตรูกันหรือว่าไม่ชอบหน้ากันมาก่อนนะคะ แต่คุณก็สามารถที่จะทำงานนี้ได้นะคะโดยที่คุณอาจจะต้องมีความใจเย็นนิดนึงนะคะแล้วก็ หาวิธีการในการพูดคุยเจรจาต่อรองที่ดีนะคะซึ่งจะทำให้การทำงานของคุณราบรื่นขึ้นได้ค่ะ การเงินในช่วงนี้ของคุณนะคะเป็นการเงินที่ดีนะคะเป็นการเงินที่มีเก็บมีใช้นะคะมีงานเข้ามาให้คุณได้กอบโกยได้มีการเก็บ ทรัพย์สินนะคะในช่วงเวลานี้หรือบางคนนะคะอาจจะมีเงินเก็บนะคะแล้วได้ถึงเวลาที่จะเอามาใช้จ่ายนะคะไปใน การสร้างความสุขของตัวเองค่ะในช่วงเวลานี้นะคะคนที่เกิดวันอังคารนะคะ จะมีโอกาสที่จะได้ เงินเก็บนะคะในช่วงเวลานี้ค่ะก็ขอให้คนที่เกิดวันอังคารทุกคนโชคดีกันนะคะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ